ทางเข้าบ้านค่ะ ทางเข้าบ้านหนองบัวแดง ลาอีกประมาณ ยี่สิบกิโลก็ถึง ยี่สิบโลก็คงจะถึงบ้านนะจ๊ะ แต่ก็ในทางถนนตรงนี้โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะเด้อทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อน่าดู บังเอิญเนี่ยแหละค่ะ เขามาสร้างให้พัฒนาขึ้น เมื่อประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยทางดูบ่ออกคือกันค่ะ เวลาเรานั่งรถมาเนี่ยก็จะฮอดบ้านโอ้โห เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นหลายค่ะ ดูทางเขาเนี่ย ดีแล้วก็บ่ค่อยมีหลุมมีอิหยังทางก็ดีดีค่ะซ้ายขวาก็มีแต่ต้นหมากต้นไม้ พัฒนาขึ้นหลายค่ะบ้านช่องเฮียนซานทุกอย่างพัฒนาขึ้น ที่ทางก็สมัยก่อนข้างนี้ก็มีแต่ป่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นเบิดเนี่ยซ้ายขวาก็พัฒนาอ้อยเอ้ยเขาก็ดี ปลูกเผือกปลูกมันกัน ได้เงินได้ทองกันคนก็พัฒนาค่ะ เพราะว่าบ้านช่องเฮียนซานมันก็ดีค่ะทุกอย่างมันก็ดีมีการพัฒนาขึ้น ถ้าทางบ่ดีทุกอย่างก็บ่มีดีบ่ว่าอิหยังเท่านั้นถ้าบ่มีการพัฒนาเนาะค่ะเนาะบ้านช่องเฮียนซานข้าวของทุกอย่างต้องพัฒนา